สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนนะครับ รถออกตัวสั่นหรือมีอาการสั่นนะครับ ไปล้างชุดข้างแล้วไม่หายเช็คนู่นเช็คนี่แล้วไม่หายนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า การที่เราเช็ค ดูแล้วนะครับ ทุกสิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูลูกยางตรงคลัตช์ด้วยนะครับ แล้วก็ดู หูเกี่ยวคลัตช์นะครับ ว่ามันสึกหรือเสื่อมสภาพไหมสปริงต่างๆนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ เม็ด สายพาน ระยะสายพานก็มีผลนะครับ ว่าหย่อนไหมอะไรไหม เราต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับ หลายปัจจัยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย AR อะไรก็จะล้างชุดข้างแล้วหาย มันต้องดูสิ่งประกอบหลาย ๆ อย่างครับดูครับ ผมล้างชุดข้างเปลี่ยนทุกอย่างนะครับล้อหลังจะต้องนิ่งนะครับ นี่ครับ ล้อหลังจะต้องนิ่งแบบนี้เลย ระยะสายพานครับ ตึงๆครับ ไม่หย่อน ประมาณนี้ครับก็ใคร สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆ จากทางร้านก็ฝากติดตาม Facebook ของผม และช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ